สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่อู่สงวนศักดิ์ เฮ้ย เขาจะทำคลิปกัน ไปไกลๆ <laughs> มันร้องเพลง มึงร้องเพลงเหรอ ร้องเพลง <laughs> โอ้ นะครับผมมา ดูรถนะครับ จะออกวันนี้ครับรถ JO7E นะครับ หัวตอนเดียว เดี๋ยวเข้าไปลองก่อน ขยับไปตรงนู้นก่อนครับ เพราะว่า จะปล่อยรถนะครับ มีเพลงด้วย เดี๋ยวไปดูกันตรงนู้น เดินทางมารับด้วยตัวเองเลยครับ ลูกค้าจากอำเภอจากจังหวัดบึงกาฬนะครับ ภายในสวยงาม โอ้โหทำขึ้นแล้วนี่ สวยงามครับ รถคันนี้ เนี่ยก็รถใหม่ครับ ภายในสีดำเลยนะครับคันนี้ เลี่ยมแป๊ดเลยครับ ถ้าอู่สงวนศักดิ์เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ วัดลงวัดรอบ นะครับ ขึ้นหมดนะครับ คันเร่งนี่ตามเท้าครับ นะครับ เช็คระบบให้หมดนะครับ ถ้าเป็นอู่สงวนศักดิ์นะครับ คือจะอธิบายอย่างนี้คือ พี่เขาเนี่ยสั่งซื้อรถเอาไว้โดยที่ไม่มาดูรถเลย ก็คือให้ผมเดินทางมาดูให้ มัดจำให้ นะครับ แล้วก็จนมาถึงวันเนี้ย ก็ให้มารับรถให้ นะครับ ก็ปกติก็ จะเอาขึ้นรถสไลด์ไปแหละ ผมพอดีผมว่างไง ผมก็เลยบอกว่า เอาเดี๋ยวผมไป ขับมาให้แล้วกัน ขับมาส่ง คือกลับไปถึงบ้านผมอ่ะ แล้วก็ทีนี้ทางนู้นเขาก็จะมารับที่บ้านผม นะครับอ่ะเรา นำรถออกไปตรง จอดร่มๆหน่อยดิ ตรงนี้มันมีเพลง โอ้คลัตช์สูงไปหน่อยนะเนี่ยนะ สไตล์เลยครับ สไตล์เขาเลยครับคลัตช์สูง แต่ผมคือผมชอบคลัตช์ต่ำไง เดี๋ยว ตั้งลงอีกสัก2 เกลียว เสียงเบรกครับตัวนี้ เกียร์ถอยครับ เกียร์ก็เข้าง่ายนะครับ แต่คลัตช์นี่สูงไปหน่อยครับดู รถยังไม่ขยับเลย ตรงนี้ครับ ก็คือมาตรฐานนะครับรถต้องคลัตช์สูงไว้ก่อนเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าบางคนลูกค้ายังไม่ชินรถนะครับบางทีคลัตช์ต่ำ ก็ ออกตัวกระโดดแล้วก็ดับ นะครับ นี่ผมจะจอดตรงนี้เลย แล้วก็ ให้ดูรอบๆก่อน ยกดำขึ้นนิดๆพอเป็นกระแสครับ นี่นะครับ PTO น่าจะตัวนี้ ยกดำขึ้นพอเป็นกระแส อ้าว หายไม่ใช่ตัวนี้ หรือว่าตัวนี้วะ อันนี้ก็ไม่ใช่ เอาอีกแล้ว ตัวไหนน้อนี่ อ๋อนี่ไง ตัวนี้ครับ นี่มันจะขึ้น PTO นะครับ เรากดปุ๊บมันก็จะปิดถ้าเรากดปุ๊บ โอ้รุ่นนี้ก็ดีเถอะวะขึ้นคำว่า PTO ให้เลย นะครับยกละ ยกไม่เยอะครับยกนิดเดียว พอได้เห็นทรงกระบะก็พอ อ่ะดับเครื่องนะ ขออนุญาตดับเครื่องครับเพราะว่า มัน เสียงดังมันไม่ได้ยินคำพูดอะไรกันนะครับ ตัวยกนะครับเป็นชุบโครเมียมให้นะครับตัวยกดำนะ คันนี้ นะครับ พวกสีพวกอะไรก็ ขัดเงา นะครับ พวก โอ้โหเพลง นะครับ ขัดเงาให้อย่างดีดูข้างในนะครับ หลังจากที่ล้างเสร็จแล้วนะครับโอ้โห ก็ความเอาใจใส่ของทางร้านเนาะ นะครับ นี่นะครับเบาะมันสวยมากนะครับเบาะ ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าตัวนี้ไม่ขาดผมไม่อยากให้เอาไปหุ้มเลยนะผมอยากให้ได้เบาะเดิมนะ มันได้อารมณ์ของรถคือรถป้ายแดงอะอารมณ์มันได้จริงๆนะครับเพราะว่า คงความเดิมเอาไว้ดีที่สุดนะ นี่ครับ ใส่ครอบน็อตให้นะครับครอบน็อต นะครับแล้วก็ กระบอก4ตัน นะครับแกนใหญ่นะครับ4ตันแกนใหญ่เลยนะครับบูสงวนศักดิ์นะครับนู่น นี่ครับหลายคนบอกว่าอยากจะได้ กระบอก6 ตันไม่จำเป็นไม่จำเป็นผมพูดเลยตัวรถแค่นี้คุณไม่ต้องจำเป็นต้องกระบอก6 ตันนะครับมันเกินความจำเป็น คือตัวรถเนี่ยมันเหมือนเราไปเพิ่มน้ำหนักให้มันอ่ะไม่ต้องกันนะครับ เชื่อผมผมใช้มารถผมเล็กกว่านี้อีก รถผมเล็กกว่านี้นะครับผมใส่ดินก็คงจะเห็นกันนะใครที่ติดตามกันมา ผมใส่ดินแบบว่าอลังการมากจนเขาบอกว่าอย่าไปทำตามมันนะมันบ้า มันก็ยังยกได้จนเท่าถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่เห็นว่าฐานมันจะทรุดอะไรเลย อันนี้คุณได้4 ตันแกนใหญ่เลยนะครับนี่4 ตันแกนใหญ่นะครับ กูสตาร์ทเพลงหนีเพลงดีกว่าไหม เดี๋ยวดูว่ามันจะจบตอนไหนว่าเพลง สตาร์ทดีกว่า ได้ยินอยู่เนาะ นะครับ4 ตันแกนใหญ่นะครับ สีนี่อัดให้อย่าง เยอะสี อันนี้ก็แถมบังตอไป นะครับบังตอ เขาเรียกว่ากันลาย นะครับสติกเกอร์ยูโรที นะครับ เอาให้สวยครับ ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ นี่ครับ ผมยังบอกว่าการเก็บรายละเอียดสำคัญที่สุดนะครับ สำหรับรถที่จะปล่อยให้ลูกค้าดู ไฟหน้า นะครับ กันชนขัดสวัสดีครับเฮียนะครับ ขัดเงาวับครับ ขัดให้อย่างเงานะครับดู สุดยอดผมต้องสตาร์ทรถไว้นะเพราะว่าเพลงครับลิขสิทธิ์ เดี๋ยวมันจะโดน ดีดออกนะครับ <laughs> เสียดายคลิปนี้ คงไม่ต้องขับลองเพราะว่าผมต้องขับกลับอยู่แล้วคุณต้องได้ดูคลิปต่อไปอยู่แล้วนะ คงไม่ได้ขับลองนะครับ คลิปต่อไปต้องมีอยู่แล้วครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นภายในสีดำนะครับภายใน จะเป็นสีดำ นะครับ ความเดิมนะครับเดิมๆข้างใน ปึ๊บ นะครับ ภายในเป็นสีดำพวกนี้ก็ใช้ได้ครับ แอร์เย็น ไม่ขออะไรมากหรอกขอแอร์เย็นเวลาขับ ทำงานนะครับพวกผมดู นะครับพอเก็บรายละเอียดแล้วคนละเรื่องครับรถ นะครับ สวยจริงครับ ให้ทุกคนดูด้วยตาด้วยนะบางทีก็บอกโอ้คืออวยกันแท้เหรอ ฮะ ดูด้วยตาเอา นะครับ พวกประตูนะครับปิดนะครับ มิดชิด เนี่ยข้อดีของอู่สงวนศักดิ์ก็คือ แกให้รายละเอียดพวก เนี่ย ต้องยาวตัวนี้มันถึงจะ รับน้ำหนักเวลาวิ่งเข้าบ่อมันถึงจะไม่ดิ้น นะครับเนี่ยรับน้ำหนักเกือบสุดเลย เกือบจะสุดดั้มเลยนะครับ ก็คือ หลายคนน่ะทำตัดสั้นๆอย่างเงี้ย ตัดสั้นอย่างเงี้ย เนี่ยตัดไว้ตรงนี้เวลาวิ่งเข้าบ่อคุณเคยสังเกตเพื่อนไหม หัวไปทางหนึ่งกระบะไปทางหนึ่ง ก็ไอตัวนี้แหละ มันสั้น แต่ถ้าคุณทำยาวๆอย่างเงี้ยมันก็จะไปทั้งตัว นะครับอันนี้คือรายละเอียดนะครับ เก็บรายละเอียดไว้นะครับ มาดูเครื่อง ทำไมผมถึงเลือกคันนี้ ดูครับ ดูกันเอาเองนะครับตามสายตาของทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีดุลพินิจเป็นของตัวเอง มันดีนะครับ คือซื้ออู่นี้ไม่ผิดหวังครับ เอาง่ายๆนะไม่ผิดหวังหรอก ถ้าคุณเชื่อผมนะ ก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนนะครับ การเก็บรายละเอียดการทำสี นะครับ ดูทุกรายละเอียดนะครับ ต้องถอดมาทำสีแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเลยนะครับดู ตามขอบยางนะครับ ฝีมือไหมครับ ไม่เทียบร้านอื่นนะ เอาร้านนี้แหละ ท่อไอเสียตัว S นะครับ ถังลมมีเนียม เก็บงานให้อย่างดีครับ โชว์ถังมีเนียมด้วย แคสซีเลี่ยมแป๊ดครับ มีตัวยึดตัวนี้ด้วย นะครับกันเลื่อนนะครับ อันนี้คือให้ดู ความใส่ใจและรายละเอียดนะครับ ฝาท้ายแบบเปิดได้ครับ ดูภายใน นะ ยางใหม่6 เส้นครับ ถังน้ำมันใหญ่นะครับ มีโช้คหลังแล้วนะครับรุ่นนี้ฮีโน่ แหนมนี่เยอะอยู่แล้วครับ หนาปืดเลย เยอะกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วมันแข็งเกินมันกระเด้งเวลาเข้าบ่อตับแตกครับคนขับ แหนมหน้าก็เสริมให้ครับ ลองให้นะครับให้มันสูงขึ้นนะครับแหนบถือว่าเยอะแล้วนะครับเนี่ย เยอะกว่านี้โอ้โหตับแตกท่านผู้ชม อย่าไปเอา คนบอกว่า แหนบเยอะ เอาแหนบเยอะไว้ก่อน คุณเอาไปแล้วก็ ไม่ลงด้วยเอา ทำไงวะเนี่ย ลงไหมลง โอเค ก็ตรวจสุขภาพเรียบร้อยนะครับ พร้อมออกเดินทาง นะครับสำหรับเจ้า Hino JO7E อู่สงวนศักดิ์นะครับสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับตามเบอร์โทรก็คือ 085-585-9902 นะครับ 085-585-9902 เบอร์ส่วนตัวผมเองนะครับติดต่อโดยตรง นะครับผม คุณก็จะได้รถงามๆอย่างนี้นะครับอยู่ภาคเหนือภาคใต้ไม่ต้องเดินทางมานะครับมันไกล โทรสั่งได้เลยนะครับคุณได้รถอย่างนี้เลย นะครับคันนี้ราคาตกไปอยู่ประมาณ700,000 JO7E หัวตอนเดียวเนาะ 760,000 ถ้าเป็น หัวแคป ก็จะตกไป 820,000 830,000 แล้วแต่ว่าคุณจะแต่งอะไรเยอะไหม นะครับ แล้วก็จะพาไปดูลูกค้าราชบุรี นะครับลูกค้าราชบุรี2 คัน แล้วก็ของหัวทะเลโคราช1 คัน นะครับเดี๋ยวพาไปดูรถ ขยะยางก้าวด้วยนะครับจอดอยู่ทางนั้นโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ชอบใจยังไงก็อย่าลืมกดติดตามจะได้ดูคลิปเยอะๆ คลิปทันท่วงทีคลิปใหม่ๆ นะครับลงคลิปปุ๊บจะเด้งปั๊บ เวลาเห็นรถสวยๆลงคลิปไปปั๊บโทรมาถามปุ๊บจบกันปั๊บเลยบางคนผมลงไปเป็นเดือน โทรกลับมาถามว่าพี่รถคันนี้ยังเหลืออยู่ไหมไม่เหลือครับ นะครับส่วนมากไม่มีเหลือครับ ต้องกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง พอลงไปปุ๊บ1 ชั่วโมงมันจะขึ้น คือมันยังเตือนอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ คือผมลงปุ๊บมันก็จะเด้งเลยท๊อปแท๊ปหกล้อไฮโซลงคลิปใหม่ นะครับกดเข้าไปดู ถ้าสนใจก็โทรปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยเหมือนหลายคนนะครับเนี่ยโทรมาอย่างเงี้ย โทรมาปุ๊บก็ได้รถอย่างนี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็อย่าลืมเพจด้วยนะครับเพจผมก็ลงเหมือนกันติดตามแล้วก็ กดถูกใจให้ด้วยนะครับเพจ T&T รถดั้มแต่งสวยแห่งประเทศไทยหลายคนดูจากทางเพจ นะครับ อย่าลืมนะครับทางเพจก็ได้เหมือนกันนะครับขอบคุณครับ รักทุกคนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ